อื้อหือ โม อมีนา เสิร์ฟภาพแซบคู่น้องงูรับปีมะเส็ง เปิดโหมดแซบแบบสับแบบเลิศไม่เบาเลยทีเดียวสำหรับนางร้ายสาว โม อมีนาพินิจที่ล่าสุดวันที่ 1 มกราคม 2568 สาวเจ้าก็ได้จัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมในโหมดเขย่าใจต้อนรับปีนักษัตรใหม่ แถมงานนี้ โม อมีนา ก็ได้ควงน้องงูเหลือมตัวใหญ่มาแชะภาพอวดความจึ้ง ความปังเตะตากลางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นบอกเอาไว้ว่า The Year of the Snake Happy New Year 2025 สวัสดีปีมะเส็ง 2568 ทำเอาเหล่าเพื่อนๆแฟนๆ ต่างแห่คอมเมนต์ฮือฮาคอมเมนต์สาดไฟลุกซูฮกกันรัวๆเลยทีเดียว อมีนาพินิจเกิดวันที่ 3 ธันวาคม พ.ศ. 2529 ชื่อเล่นโมเป็นนักแสดงหญิงชาวไทย เป็นที่รู้จักจากบทบาทคิตตี้จากซีรีส์เรื่องไวร้ายเฟรชชี่ 2545 เริ่มเข้าสู่วงการครั้งแรกจากการแคสโฆษณาในช่วงอายุ 13-14 ปี และได้เริ่มถ่ายโฆษณาทางทีวีในหลายๆ ตัว จนได้มีโอกาสพบกับฝ่ายแคสติ้งของบริษัท RS ในคอนเสิร์ตของปานธนพรจึงชักชวนอมีนามาเรียนร้องเพลง และถูกวางตัวให้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง Girl Library แต่เธอไม่ได้อยากเป็นนักร้องจนกระทั่งอมีนาได้ไปแคสงานทางฝ่ายละคร หลังจากนั้นจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงของ RS มีผลงานละครเรื่องแรกในปีพ.ศ. 2545 คือเรื่องไวร้ายเฟรชชี่รับบทเป็นคิตตี้ ออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 อมีนาได้เซ็นสัญญากับทาง RS 5 ปีด้วยกันมีผลงานละครโทรทัศน์ได้แก่เรื่องหน้ากากขนนก ออกอากาศทางช่องรักบานฉ่ำ ออกอากาศทางช่อง 3 และละครเรื่องเพื่อนแซบ 4x4 ออกอากาศทางช่อง 9 เป็นต้น และมีผลงานภาพยนตร์เรื่องคลับซ่าปิดตำราแสบ หลังจากเธอหมดสัญญากับทาง RS อมีนาก็ได้ไปแคสติ้งละครกับทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7-2 ครั้ง จนได้เซ็นสัญญากับทางช่อง 7 ในระยะเวลา 5 ปีและได้มีผลงานละครเรื่องแรกกับทางช่อง คือเรื่องคุณหนูเทวดา ซึ่งเธอรับบทเป็นสาวเรียบร้อยอมีนาเคยให้สัมภาษณ์ในหลายๆ รายการว่าเธอชอบบทบาทนางร้ายมากกว่าบทนางเอก และหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนบทบาทส่วนมากรับแต่บทนางร้าย การศึกษาระดับชั้นประถมจนถึงระดับชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา การศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนโยนออฟอาร์คเทคโนโลยี การศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ เอกบริหารงานสำนักงานมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต การศึกษาระดับปริญญาโทจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต